การรวบรวมและจำหน่ายผลงานหัตถกรรมชั้นดีของชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ไว้อย่างมากมาย นอกจากนี้แล้ว จังหวัดอุตรดิตถ์มีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลาย ทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยวทางโบราณสถาน โบราณวัตถุ และแหล่งท่องเที่ยวเชิงศิลปะวัฒนธรรม พิพิธภัณฑ์บ้านเกิดพระยาพิชัยดาบหักที่อำเภอพิชัยมีอนุสรณ์สถานของวีรบุรุษกู้ชาติไทย ภายในพิพิธภัณฑ์ได้รวบรวมประวัติศาสตร์ของพระยาพิชัยดาบหัก ประเพณีวัฒนธรรมในยุคสมัยกรุงอยุธยาตอนปลาย นับว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจอีกแห่งเลยทีเดียว พิพิธภัณฑ์ดาบเหล็กน้ำพีที่อำเภอทองแสนขัน แหล่งรวบรวมข้อมูลประวัติศาสตร์ความรู้ของเหล็กน้ำพีชั้นดีที่ใช้ผลิตศาสตราวุธของกษัตริย์หลายพระองค์ มีการผลิตของที่ระลึกเกี่ยวกับเหล็กน้ำพีซึ่งเป็นสินค้าจากภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สามารถเก็บไว้เป็นของที่ระลึก เขื่อนสิริกิติ์ตั้งอยู่ที่อำเภอท่าปลาห่างจากตัวจังหวัดประมาณ 60 กิโลเมตร เป็นเขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เดิมชื่อเขื่อนผาซ่อม ต่อมาได้รับพระบรมราชานุญาต ให้อัญเชิญพระนามาภิไธยของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถมาเป็นชื่อเขื่อนเมื่อปีพุทธศักราช 2511 เขื่อนสิริกิติ์สามารถเก็บน้ำได้ประมาณ 9,510 ล้านลูกบาศก์เมตร เป็นอันดับ 3 ของประเทศ เป็นเขื่อนที่ผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำที่สำคัญ สามารถนำกระแสไฟฟ้าไปใช้ได้หลายจังหวัด อีกทั้งยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากผู้คนทั่วไปอย่างกว้างขวาง เนื่องจากมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ทั้งยังได้รับประทานอาหารรสเลิศจากปลาน้ำจืดหลากหลายชนิด นอกจากนี้ยังมีสนามกอล์ฟ 18 หลุมที่ได้มาตรฐานไว้รองรับนักกีฬาและผู้ที่สนใจกีฬากลางแจ้ง บริเวณเขื่อนสิริกิติ์ยังมีที่พักท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม ทั้งบ้านพัก เรือนรับรอง หรือที่พักแบบแพกลางน้ำอุทยานแห่งชาติภูสอยดาว ตั้งอยู่ที่อำเภอน้ำปาด ลักษณะเป็นภูเขา และเป็นผืนป่าต่อเนื่องกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง 1,800 เมตร มีทิวทัศน์เป็นป่าสนเขา และทุ่งดอกไม้นานาชนิดอันสวยงาม สามารถเดินทางโดยรถยนต์ได้อย่างสะดวก วนอุทยานต้นสักใหญ่ ตั้งอยู่ที่อำเภอน้ำปาด มีต้นสักใหญ่ที่สุดในโลก มีอายุยืนนานถึง 1,500 ปี ซึ่งเป็นสิ่งแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่า และการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ได้เป็นอย่างดี เมืองลับแล เมืองลี้ลับในตำนานที่ผู้คนกล่าวขานว่าเมืองแม่ไม้ ปัจจุบันความลี้ลับนั้นได้เลือนหายเหลือไว้แต่วิถีชีวิตอันงดงามตามแบบชาวล้านนา รายล้อมไปด้วยธรรมชาติแมกไม้นานาพันธุ์ มีผลไม้ขึ้นชื่ออย่างลังสาดลองกอง ทุเรียนหลงลับแล ทุเรียนหลินลับแล และผลไม้ต่างๆอีกมากมาย ที่มีให้ชิมตลอดทั้งปี จากข้อมูลในหลากหลายมิติของจังหวัดอุตรดิตถ์ มิใช่เพียงการบอกเล่าหรือนำเสนอเรื่องราวของจังหวัดอุตรดิตถ์ให้กับทุกท่านเท่านั้นหากแต่ข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นเสมือนคำกล่าวเชื้อเชิญทุกๆท่านดั่งมิตรแท้ในเรือนชาน และคงไม่มีคำใดที่จะกล่าวได้มากไปกว่าคำว่ายินดีต้อนรับทุกท่านและกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มาเยือนจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรา